แจ้งข่าวเลยนะครับสำหรับกันยายน 2566 นี้ สมาคมฌกสอสมแจ้งหักแล้วนะครับ425 บาท 17 สตางค์425 บาท 17 สตางค์อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ ที่เป็นห่วงนะครับอสมเนี่ยไม่ค่อยเป็นห่วงเท่าไหร่ก็ห่วงคู่สมรสนะครับเพราะว่า คู่สมรสเนี่ยนะครับส่วนใหญ่มักจะลืม มักจะลืมอะไรครับก็คือลืมนำเงินเข้า บัญชีฌกสนั่นเองนะครับเมื่อ สมาคมแจ้งหักนะครับฌกสก็จะหักคราวนี้ปรากฏว่าไม่มีเงินในบัญชีนะครับไม่มีเงินในบัญชีเพราะว่าหลงลืมเอาเงินเข้านั่นเองดังนั้นนะครับเมื่อถูกทวงถามไปแล้ว2ครั้ง มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ที่จะ หมดสมาชิกภาพเพราะว่าเป็นไปตามเงื่อนไขนะครับทวงถามแล้วหักแล้ว2ครั้งนะครับไม่มีเงินให้หัก ความเป็นสมาชิกภาพก็จะสิ้นสุดทันทีนะครับดังนั้นจึงแจ้งอสสมทราบโดยทั่วกันนะครับว่าอย่าลืมนะครับ15 กันยายนนี้ฌกสอสมแจ้งหักเงินสงเคราะห์ประจำเดือนกันยายน66จำนวนเงิน425 บาท 17 สตางค์นะครับดูแลคู่สมรสด้วยนะครับพี่น้องครับก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อด้วยนะครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับ
Sorry ass DJ.